นะฮะดอกแรกก็ว่าไปเลย ดอกสองมาได้เคเข้ามาก่อนนะผม24 บาท แล้วหน้าฟ้ามาดอกนี้720โอ้โหมาแต่วันเลยนะครับผมอย่างชอบเลยนะโอ้โหได้มา744 บาทมาแต่วันแม่เอ้ยคำว่าบาทเมื่อกี้เอาซะเสียงหลงเลย คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ20 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ได้อยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับผมวันนี้เรามากันที่ทุน50 บาทนะฮะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆไปนะครับผมนะไปนะฮะฮึบ นะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะแล้วตอนนี้ scatter จะมาเลยหรือเปล่ามาไหมสิฮือฮือ ฮือเอ้ยนั่นแหละโอ้โหอย่างสวยอย่างชอบนะครับผมเข้ามากันแต่วันเลยนะ scatter โอ้โหนะก็วันนี้เราต้นทุนมาน้อยนะฮะเล่นกันแบบทุนน้อยนะ <laughs> ยาวกันไปยาวกันไปฮึบนะฮะดอกแรกก็ว่าไปเลยดอกสองมาได้เคเข้ามาก่อนนะผม24 บาท แล้วหน้าฟ้ามาดอกนี้720โอ้โหมาแต่วันเลยนะครับผมอย่างชอบเลยนะโอ้โหได้มา744 บาทมาแต่วันแม่เอ้ยคำว่าบาทเมื่อกี้เอาซะเสียงหลงเลย นะฮะยาวกันไปยาวกันไปยาวกันไปฮึบโอเคนะครับผมหน้าแดงมาก่อน สวยๆไปนะดอกนี้225 บาทอย่างสวยอีกแล้วนะครับผมโอ้โหมาถึงก็จะขึ้นกันเป็นพันเลยนะอย่างชอบนะครับผมไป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  คิวมาดอกนี้ได้มา8 บาทฮึบโอ้โห นะฮะไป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 ขออีกนะขออีกขออีก นั่นแหละ ฮึบว่าไง นั่นแหละ10มา เมื่อกี้ถอนหายใจไม่ใช่นะแอบเหนื่อยใจนะที่แบบ มันมาแล้วมันก็หยุดนะแต่ตอนนี้มันไหลแล้วครับผมฮึบโอ้พอบอกไหลปุ๊บมันหยุดปั๊บเลยนะ ได้มา94 บาทแต่เมื่อกี้โอเคดอกนี้มา4 บาท 50โอเคนะผมโอ้โหก็ยังขึ้นพันนั้นในเวลาอันสั้นมากนะครับผมก็เดี๋ยวไปอีกหน่อยแล้วกันเพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะฮะยาวกันไปยาวกันไปยาวกันไปแล้วตะกี้เอ้ยไม่ใช่ตะกี้แล้วตอนนี้ scatter จะเข้าอีกหรือเปล่าเพิ่ม bet ปุ๊บจะมาปั๊บเลยหรือเปล่าฮึบ ยังนะโอ้โหเอ้ยรู้สึกหายใจแวบเลยนะฮะ <laughs> นะยาวกันไปยาวกันไปยาวกันไปนะครับผมไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆยั่วๆบ่นๆกันไปนะครับผมแต่อย่าบ่นเยอะนะฮะมันเปลือง <laughs> นะฮะไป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  ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เอ้ยนั่นแหละโอ้ยตอนนี้หน้าเขียวเข้าแล้วแน่ๆนะฮะแล้วก็ scatter ตัวที่4ก็เข้าแล้วด้วยนะโอ้โห อย่างชอบเลยนะครับผมอย่างชอบเลยแบบเนี้ยทีเด็ดเลย ฮึบโอ้โหนั่นแหละแม่เอ๋ยหน้าเขียวเข้าไปแล้วฮึบเอาฮะแล้วก็ scatter เข้ากันแบบงงๆด้วยนะอย่างชอบเลยนะแบบนี้ขอหน่อยนะจ๊ะฮึบ โอเคนิ่งนะฮะดอกแรกดอกสองมา ได้10มาก่อนนะได้มา8บาทนะครับผมมีต่อไหมฮึบยังไม่มีนะไม่เป็นไรนะอยู่ๆบนๆกันไปดอกนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบได้ไป26บาทฮึบลงมาโอ้โหมีวายแต่ก็ไม่ได้ใช้โอ้โหเจมาดอกนี้ได้มา6บาทมีต่อหรือเปล่ายังนะครับผมฮึบ โอเค10มา ฮึบ นิ่งเลยนะ มาหน่อยลูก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  ขออีกขออีกขออีก มันเบาจัดเลยนะฮะแม่เอ๋ยเป็น10บาทได้มาแค่60ตอนนี้ โอ้โหแล้วก็ได้60จริงๆนะ มันแตกแต่มันไม่จ่ายที่60นี่คือรวมยอดตอนก่อนเข้าด้วยนะ ถ้ากับเมื่อกี้ scatter นี่ได้มาแค่48บาทเองนะฮะโอ้โห <coughs> ก็ตอนนี้ก็เล่นกันที่เป็น30ไปก่อนนะฮะยาวกันไปยาวกันไปยุ่ยๆบนๆกันไปก่อนนะครับผมแม่ ต้นทุนก็เริ่มร่อยหรอลงมานะฮะจาก1,000นะตอนนี้ก็เริ่มมาเหลือ800แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังเอากำไรมาเล่นอยู่นะฮะก็หวังว่ามันจะดึงกลับขึ้นมาได้ก็ต้องลองดูกันไปนะครับผมฮึบดอกนี้มาเจเข้ามาต่อนะครับผมมีต่อไหมฮึบเคมานะยาวกันไปยาวกันไปโอ้โหพอบอกยาวกันไปปุ๊บมันหยุดปั๊บเลยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคนะฮะนาเขียวมาก่อน30บาทแล้วนิ่งเลย มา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 จูบทีหนึ่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอเคได้เคมาก่อนดอกนี้ได้มา36บาท แล้วก็นิ่ง ก็เริ่มร่อยหรอลงมานะเหลือไม่ถึง600นะตอนนี้เอ้ยไม่ถึง700นะฮะแม่ดูตาลายไปหมดแล้วนะตอนนี้โอ้ดูทั้งตารางข้างบนดูทั้งยอดเงินข้างล่างโอ้โหนะเห็นมันลดหวบหวบหวบก็ใจหายมาหน่อยสิลูกเอ้ย โอเค นะหน้าทองกับเคมาต่อแล้ววายเข้าฮึบ ได้เคไปต่อได้ไปอีก36บาทโอ้โหได้ไป153บาทนะเมื่อกี้นะก็ดึงขึ้นมาได้นิดนึงนะฮะ อย่าดูดเยอะลูกเอาคืนมาหน่อยนะ แต่ก็ถ้าจะหมดก็ให้มันหมดกันให้เห็นกันไปเลยนะฮะฮึบ แล้วตอนนี้ก็ scatter เข้าแล้วด้วยนะครับผมนะแต่ตัวที่5ก็ยังไม่มาไม่เป็นไรยังได้ลุ้นอยู่นะแต่มีตัวที่5ไหมฮึบยังไม่มีนะผมแต่ก็ยังดีนะโอ้โห นะก็ยังเข้ามากันให้เห็นกัน scatter นะอย่างชอบเลยนะครับผมแบบนี้โอเคนะได้เจไปก่อนมีต่อหรือเปล่าไม่มีอีกแล้วนะครับผมฮึบดอกนี้ว่าไงโอเคหน้ามัวมานะฮะแล้วหน้าเขียวมาต่อยแน่สวยละวายเข้านะครับผมฮึบแต่วายก็ไม่ได้ใช้นะได้ไป198บาทนะครับผมฮึบ10มาดอกนี้มา24บาทแล้วโอ้โหนิ่งเลย ได้เคมาดอกนี้600ครับผมอยากชอบฮึบ โอ้โห ดอกเดียวคืนมา600นะครับผม นะสวยๆเลยนะฮะ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูก นิ่งเลย โอ้โหนิ่งเลย ฮึบอย่านิ่งเยอะสิลูก ฮึบ สาวถ้ำจ๋า โอ้โหเรียกสาวถ้ำจ๋ามันก็ไม่มาให้นะ ได้มา828 บาทนะก็ยังดีนะฮะโอ้โหมันยังคืนมานะผมว่า ผมพอเลยดีกว่านะมันเริ่มดูดจริงจังแล้วนะฮะก็ มันยังกลับขึ้นมาได้นะก็ยังดีนะฮะ ก็จากทุน100ไอ้จากทุน50นะขึ้นมา 1,400 นะฮะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะส่วนใครที่อยากลอง ลิงก์อยู่คอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะ ไปแล้วถอนตังค์ดีฝ่าเว็บ นี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟาไซต์88นะฮะก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่1นะฮะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไป10หลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส OTP เข้ามา4หลักนะฮะก็เราก็กรอกรหัส OTP จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผม4หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบเนี่ยฮะขั้นตอนที่3นะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ